สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการเลี้ยงปลากัด แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง เราจะมาอธิบายถึงอุปกรณ์ และงบประมาณ รวมถึงวิธีการเลี้ยงปลากัดเบื้องต้นให้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iJUSTreview กันอีกเช่นเคยค่ะ ปลากัดมีอยู่หลายสายพันธุ์ด้วยกัน โดยส่วนมากที่รู้จักและนิยมเลี้ยงก็จะมีปลากัดจีน ปลากัดหูช้าง ปลากัดหม้อ ปลากัดป่า ปลากัดลูกหม้อ ปลากัดหางพระจันทร์ครึ่งซีก หรือที่รู้จักกันว่าปลากัดฮาล์ฟมูน แล้วก็มีปลากัดหางมงกุฎหรือที่รู้จักกันในนามว่าปลากัดคาเทล แล้วก็ยังมีสายพันธุ์อื่นๆ เช่น ปลากัดโค้ยกาแล็กซี่ นีโม เป็นต้น สำหรับปลากัดในคลิปที่เพื่อนๆรับชมอยู่ตอนนี้ที่ตัวสีแดงจะเป็นปลากัดหางมงกุฎหรือที่รู้จักกันว่าปลากัดคาเทลนั่นเอง หลังจากที่เพื่อนๆได้รู้จักสายพันธุ์ปลากัดไปคร่าวๆแล้ว เราจะมาดูกันว่าถ้าเราจะเลี้ยงปลากัด เราต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่และต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์แรกที่ต้องมีคือภาชนะสำหรับใส่ปลากัด เราสามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการและเหมาะสม เช่น โหลปลากัด ทั้งแบบแก้วหรือกระจกใส ซึ่งโหลปลากัดก็จะมีหลายขนาดและหลายราคา ถัดมาสำหรับใครที่ต้องการเลี้ยงปลาจำนวนมากในพื้นที่จำกัด ก็อาจเลือกใช้เป็นขวดแก้วแบบกลมหรือแบบแบน สำหรับคนที่งบประมาณน้อย อาจจะหาโหลพลาสติก หรือใช้แก้วน้ำพลาสติก ขวดน้ำพลาสติก และถังพลาสติกแทนก็ได้ สำหรับโหลกระจกที่เราบอกไปข้างต้นแล้วว่า ราคาขึ้นอยู่กับขนาด ที่เราเคยซื้อผ่านออนไลน์ ขนาด สี่คูณสี่คูณหก นิ้ว ราคาอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาท ส่วนขนาด สองจุดห้าคูณสี่คูณหก นิ้ว ราคาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาท ส่วนโหลด้านหน้าที่เห็นอยู่นี้มีขนาด สี่คูณหกคูณแปด นิ้ว ราคา ห้าสิบ บาท หลังจากที่เราได้โหลใส่ปลากัดเรียบร้อยแล้ว ถัดมาเลยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือปลากัดนั่นเอง เราจะมาดูปลากัดกันค่ะ สำหรับปลากัดตัวนี้ที่เราได้มานะคะ ราคาอยู่ที่ สามสิบ บาทค่ะ ก็อันนี้จะเป็นสายพันธุ์ Half Moon นะคะ อันนี้เป็นปลากัดที่เราซื้อแถวบ้านนะคะ ก็จะมีราคาสูงขึ้นมาหน่อยค่ะ แล้วก็เป็นปลากัดที่สวยงาม อืม ไม่แน่ใจว่าทางร้านบอกว่ามันเป็นสายพันธุ์โค้ยกาแล็กซี่หรืออะไรเนี่ยแหละค่ะ ก็ราคาตัวนี้เป็นตัวเมียนะคะ อยู่ที่ สี่สิบ บาทค่ะ สำหรับปลากัดตัวถัดมานะคะ ตัวนี้เราได้มา สิบ บาทค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ เราดั้งด้นนั่งรถไปซื้อที่จตุจักรตรงโซนลานเล่ค่ะ ก็เพื่อนๆสามารถดูคลิปเก่าเราได้นะคะ เราพาไปจตุจักรลานเล่สามารถไปดูคลิปได้ค่ะ อุปกรณ์ถัดมานะคะ ที่เพื่อนๆควรจะมีติดบ้านไว้ก็คือ อุปกรณ์สำหรับดูดขี้ปลาค่ะ อันนี้เราซื้อมาประมาณ สามสิบ บาทค่ะ ผ่านช่องทางออนไลน์เหมือนกันลองเสิร์ชหาดูก็ได้ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นตัวน้ำหมักค่ะ ซึ่งเราไม่ได้ใช้ใบหูกวาง เพราะเรารู้สึกว่ามันใช้ยาก น้ำหมักจะใช้ง่ายกว่าค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นอาหารสำหรับให้ปลากัดค่ะ ถัดมาตัวนี้จะเป็นเกลือทะเลค่ะ สรุปแล้วถ้าเพื่อนๆอยากเลี้ยงปลากัดจะต้องใช้งบประมาณ สิบ บาทขึ้นไปค่ะ ก็ปลากัดที่ได้มานะคะ ก็ สิบ บาท ส่วนโหลปลากัดก็ประมาณ ยี่สิบ บาทขึ้นไป ก็ประมาณทั้งหมดรวมกัน สามสิบ บาท แต่ว่าปลากัดก็ขึ้นอยู่กับความสวยงามของปลากัด ถ้าเพื่อนซื้อราคาแพงหน่อย อาจจะได้ปลากัดที่สวยงามเพิ่มขึ้น สำหรับตัวนี้นะคะ ก็อยู่ที่ราคา สี่สิบ บาท โดยเราใช้ขวดโหลใส่ขนมก็ไม่ต้องเสียตังค่ะ เพราะว่าเราซื้อขนมมากินมันใส่อยู่แล้ว เท่ากับว่าอันเนี้ยค่ะ เราเสียเงินไป สี่สิบ บาท ก็เลี้ยงปลากัดได้แล้วค่ะ สำหรับโหลกระจกอันนี้นะคะ เราเสียเงินไป ยี่สิบสี่ บาท ส่วนปลากัดเราเสียเงินไป สามสิบ บาท สำหรับต้นไม้ปลอมจิ๋ว เราเสียเงินไป สิบสอง บาทค่ะ ก็รวมกันทั้งหมดแล้วก็ตกอยู่ที่ หกสิบหก บาทค่ะ ถัดมานะคะ เราจะมาดูวิธีการเลี้ยงปลากัดกันค่ะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเราไม่ใช่ผู้ช่ำชองในการเลี้ยงปลากัดเท่าไหร่ เราเพิ่งเลี้ยงปลากัดมาได้ หนึ่งปีเศษๆก็อาจจะมีความรู้ตรงไหนที่อาจจะผิดพลาดไปก็เพื่อนๆสามารถบอกได้นะคะ ก็สำหรับวิธีเลี้ยงปลากัดของเรานะคะ เราจะเปลี่ยนน้ำปลากัดทุกๆหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ก็เราเราจะดูว่ามันจะสกปรกขนาดไหน ถ้าสกปรกเยอะก็อาจจะ สามถึงสี่ วันเปลี่ยนครั้ง แต่ว่าถ้าไม่ค่อยสกปรกก็จะเป็นอาทิตย์หนึ่งค่อยเปลี่ยนค่ะ โดยเวลาเราเปลี่ยนน้ำนะคะ เราจะใช้น้ำประปาที่ทิ้งไว้ประมาณ สาม วัน หรือว่าถ้าจะให้ดีก็อาจจะทิ้งไว้หนึ่งสัปดาห์เพื่อให้คลอรีนมันหายค่ะ จากนั้นแล้วเราก็ใช้น้ำอันนี้ค่ะ มา ใส่ในโหลปลากัดค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะใส่โหลปลากัดนะคะ เราจะทำการดูดขี้ปลาก่อนค่ะ เป็นจำนวนประมาณให้น้ำลดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาน้ำใหม่เข้าไปแทนที่อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้ก็คือวิธีหลักการในการเปลี่ยนน้ำของเรานะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ ก็ที่เราเหลือน้ำทิ้งไว้นิดนึง ไม่เปลี่ยนทั้งหมด เพราะว่าปลาจะได้ปรับอุณหภูมิให้เหมาะกับน้ำได้ค่ะ อันนี้ถ้าสมมติว่าเราเทน้ำทิ้งทั้งหมดเลย เราก็เปลี่ยนน้ำใหม่ ปลามันอาจจะเกิดการรู้สึกน็อกน้ำไม่สบายตัว แล้วทำให้เกิดเป็นโรค แล้วก็อาจจะซึมเศร้า ซึมเศร้าแล้วก็อาจจะตายได้ในที่สุดค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีวิธีการเปลี่ยนน้ำไม่เหมือนเรา หรือว่าอยากแชร์ประสบการณ์การเปลี่ยนน้ำก็สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ สำหรับการให้อาหารปลานะคะ เราก็เคยไปลองถามคนที่ขายปลากัดค่ะ คือบางคนเขาก็บอกว่าให้อาหารปลาวันละสามเม็ดก็พอค่ะ แต่บางคนเขาก็บอกว่าให้อาหารปลาวันละห้าเม็ด แต่สำหรับเรานะคะที่เราเลี้ยง หลังจากที่เราเลี้ยงมาแล้ว เรารู้สึกว่าให้อาหารปลาวันละสามเม็ดเหมือนปลากินไม่อิ่มยังไงก็ไม่รู้ ปลามันผอมลงค่ะ เราก็เลยทำการให้อาหารปลาทุกเช้ากับทุกเย็น ก็คือให้วันละสองครั้งต่อวันค่ะ ก็ครั้งหนึ่งครั้งละห้าเม็ดค่ะ สำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากแชร์ประสบการณ์การให้อาหารปลาว่าให้วันละเท่าไหร่ก็สามารถพิมพ์ลงมาใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ สำหรับเราบางครั้งอะค่ะ เรารู้สึกว่าปลามันดูเริ่มแบบเงาเงาดูแบบซึมซึมไม่ค่อยแจ่มใส เราก็จะใส่น้ำหมักลงไปค่ะ ก็อาจจะใส่ให้ หนึ่งถึงสอง ฝาค่ะ ก็ต้องดูปริมาณน้ำที่เรามี แล้วก็ดูว่าน้ำหมักของเราเข้มข้นแค่ไหน ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเพื่อนๆว่าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็บางคนเลี้ยงปลากัดก็อาจจะใส่เกลือเม็ดสองเม็ด แต่เป็นเกลือทะเลนะคะ อย่าใช้พวกเกลือที่มีไอโอดีนที่เราใช้รับประทานกันค่ะ อ้อ อีกอย่างหนึ่งลืมบอก สาเหตุที่เราใช้ต้นไม้ปลอมนะคะ เพราะว่าเราอ่ะไม่ค่อยได้ไปตากแดดต้นไม้เท่าไหร่ ตอนแรกอ่ะเราใช้สาหร่าย สาหร่ายแล้วทีนี้พอมันไม่โดนแดด สาหร่ายมันเน่า เราทำให้น้ำมันเสียเร็ว เราก็เลยเลิกใช้สาหร่าย คือบางคนก็แนะนำให้ใช้เป็นปูด่างค่ะ เพราะว่ามันเลี้ยงง่ายแล้วก็แบบตายยาก สำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อยค่ะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ